สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาอยู่กับสาวเวอร์เมืองสารคามอีกตามเคยจ้าสาวเวอร์ก็มีเรื่องสิมาเว้าให้ฟังจ้าพี่น้องจ้าว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ผู้บ่าวฝรั่งเพราะหยังหลายคนถามสาวเวอร์เข้ามาว่าสาวเวอร์หาผัวฝรั่งให้แหน่สาวเวอร์ติดต่อผู้บ่าวฝรั่งให้แหน่โอ้ยพี่น้องจ้าถ้าสาวเวอร์ติดต่อง่ายปานนั้นหาง่ายปานนั้นสาวเวอร์ก็หาให้เจ้าของตั้งแต่ตะกี้แล้วจ้าสาวเวอร์บ่ต้องไปอยู่พัทยาดอกจ้าสาวเวอร์บ่ต้องไปพ้อผู้บ่าวหลากหลายหมายตาดอกจ้าแม่นบ่อันนี้เว้าตรงๆเปิดใจจ้าสาวเวอร์บ่มีหยังต้องกักจ้าเป็นคนตรงๆอยู่แล้วสาวเวอร์สิบอกว่าถ้าหมู่เจ้าอยากได้ก็ขยันจ้าคือเฮาล่ะอยากได้หยังก็ใฝ่อันนั้นจ้าตั้งใจว่าสิเอาหยังก็คือเอาอันนั้นสาวเวอร์อยากได้ฝรั่งสาวเวอร์ก็ต้องไปเมืองพัทยาบ่พัทยาก็ต้องภูเก็ตเพราะหยังฝรั่งมันหลายก็ต้องไปหั้นสาวเวอร์ก็เลือกที่สิไปพัทยาเพราะว่าพัทยาสาวเวอร์มีหมู่อยู่หั้นมีเอื้อยอยู่หั้นสาวเวอร์ก็ต้องไปมาจ้ะสาวเวอร์อยากพ้อฝรั่งสาวเวอร์ก็ต้องไปพัทยาหรือว่าภูเก็ตแม่นบ่จ้ะบัดนี้สาวเวอร์ก็ต้องสาวเวอร์ก็เลยไปพัทยาไปเฮ็ดงานอยู่พัทยาจ้ะเพราะว่าสาวเวอร์เนี่ยอยากได้ฝรั่งเพราะหยังสาวเวอร์ก็มีความคิดว่าเออฝรั่งผู้ใดได้ฝรั่งผู้นั้นก็มีเงินผู้ใดได้ฝรั่งผู้นั้นก็รวยผู้ใดได้ฝรั่งผู้นั้นก็มีอยู่มีกินแม่นบ่ล่ะจ้ะสาวเวอร์ก็ว่าเออในเมื่อเราเลิกผิดชีวิตจากไทยมาแล้วเราก็ต้องเดินหน้าก้าวต่อไปหนี้สินเราก็หลายผัวไทยสิไปสร้างความลำบากให้เพิ่นก็เป็นไปบ่ได้สาวเวอร์ก็หนี้สินหลายหนี้สินของพ่อของแม่พู้นแหละจ้ะต่อแต่ว่าเราเป็นลูกเราก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงลูกให้เรานะจ้ะบาดทีนี้สาวเวอร์ก็ว่าเออสิเฮ็ดจั่งใดล่ะไปเอามาฝรั่งนั่นล่ะผู้ใดก็ไคแหน่อ้าวสาวเวอร์ก็ไปจ้ะไปสาวเวอร์ก็ไปเฮ็ดงานร้านเสริมสวยจ้ะอันนี้บ่ได้ตั๋วเด้อจ้ะเพราะว่าสาวเวอร์เป็นช่างเสริมสวยบ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดงานบาร์อยากเฮ็ดจ้ะสำบาย drinking ดื่มกินคุยกับแขกก็ได้เงินละได้กินได้ drink ก็ได้เงินละแต่เว้าบ่เก่งเว้าภาษาอังกฤษบ่เป็นสาวเวอร์ก็เลยไปเฮ็ดงานร้านเสริมสวยจ้ะบาดทีนี้ก็ไปสาหัวเฮ็ดเสริมสวยนะจ้ะไปเฮ็ดงานร้านเสริมสวยสาวเวอร์ก็ก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นจ้ะแม่นบ่เขาจั่งพ้อนี่คือสาวเวอร์แนะนำจ้ะเพราะว่าทุกคนจนกว่าสิได้ทุกอย่างมันก็ต้องผ่านจุดลำบากมาบ่มีผู้ใดนั่งอยู่ซื่อๆแล้วก็บินมาคือนกเจ้าแม่นบ่ล่ะจ้ะค่ะสิได้บินมาคือนกเจ้าเพิ่นว่าแต่ว่าเราสิไปนั่งท่ามันก็เป็นไปบ่ได้เดะจ้ะถ้าอยากได้มันก็ต้องลงมือเฮ็ดแม่นบ่ต้องไปจ้ะไปหม้องมันนี่ก็คือสาวเวอร์เว้าให้ฟังจ้ะแล้วบัดทีนี้สาวเวอร์ก็เลยสิบอกว่าซุมื้อนี้น่ะจ้ะมันก็บ่มีหยังที่ต้องอายนะจ้ะเพราะหยังบ่ได้พึ่งพาอาศัยไผคักๆกันนะจ้ะที่ต้องแบบโอ๊ยต้องไปรักษาภาพพจน์สาวเวอร์บ่เห็นต้องซุมื้อนี้มันเป็นโลกยุคทันสมัยแม่นบ่จ้ะเขาเป็นโลกเปิดเผยเขาเปิดเผยกันเบิดจ้ะผู้ใดสิเฮ็ดอาชีพอิหยังผู้ใดสิเฮ็ดอิหยังก็ช่างแต่กี้นี่มองอู้ไปพัทยาไปพัทยาภูเก็ตพัทยาคิดได้แต่อย่างเดียวจ้ะโอ๊ยแม่นอิหยังเด้อจ้ะซุมื้อนี้เขาบ่ได้สะออนแล้วจ้ะมีคนสิมาแต่ไสก็บ่ได้เงินจ้ะว่าแต่เรามีเงินมีเงินในที่นี้ก็บ่ได้ว่ารวยอิหยังอะจ้ะคือเราสามารถเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เราได้เลี้ยงครอบครัวเราได้จ้ะสาวเวอร์ก็เป็นคนที่แบบว่าบ่ได้แคร์จ้ะขอให้แค่พ่อแม่สบายพี่น้องเราอยู่ดีสำบายส่ำนั้นก็โอเคแล้วจ้ะซุมื้อนี้ ทุกคนกัดปากกัดตีนถีบจ้ะทุกอย่าง แม่นบ่ล่ะจ้ะทุกคนไปทำงานต่างประเทศทุกคน ดิ้นรนที่สิมีอนาคตที่ดีขึ้นผู้ใดได้ลูกผัวดีก็ดีจ้ะเฮ็ดงานทำมาหาสู่กินซอยกันจ้ะบางคนมันบ่เป็นจังคิดที่ล่ะจ้ะแม่นบ่บางคนชีวิตมันบ่ได้ กำหนดมาด้วยแบบ โรยกลีบกุหลาบมาตลอดจ้ะชีวิตมันพลิกผันจ้ะต้องมาสู้รบปรบมือคนเดียวแม่นบ่ล่ะปัญหาก็หลายล่ะหนี้สินก็หลายสิเฮ็ดจั่งใดเราต้องสู้แม่นบ่ล่ะจ้ะอิหยังก็สร้างเราต้องสู้ทุกอย่างมันบ่มีผู้ใดมายอมอดตายแม่นบ่ล่ะจ้ะเราต้องสู้สู้เท่านั้นที่สิอยู่รอดในซุมื้อนี้จ้ะสู้เท่านั้นแม่นบ่ อยากได้หยังเราก็ต้องเล็งเป้าหมายไว้อันนั้นจ้ะ ซุมื้อนี้มันสิไปบอกไผมักไผมันก็บ่ได้จ้ะแม่นบ่แนะนำมันแนะนำได้ถ้าคุณมักมันก็ยังดี การที่สิแนะนำมันก็ต้องอยู่ในจุดที่แบบ คือจั่งสาวเวอร์นี่ก็หมู่แนะนำหมู่แนะนำหยังคือหมู่ลาวเป็นแฟนกับพี่สาวสาวเวอร์ เป็นแฟนบาดนี้เลามาเลามาแล้วก็มากินข้าวพี่สาวก็เอาสาวเวอร์ไปกินข้าวนำแล้วก็โอ๊ยฉันอยากให้เธอมาพ้อกันกับหมู่ฉันหมู่ฉันโสด สาวเวอร์ก็ โอเคก็บ่ได้เว้าอิหยังจ้ะก็คือว่า บ่ได้คิดหยังคือแบบ เราบ่รู้ว่าผู้ใดสิมามักเราจั่งซี้จ้ะคือแบบก็เห็นเขาหวังอย่างเดียวล่ะจ้ะคือฝรั่งเนาะเขาเป็นเมืองฟรีสไตล์ ก่อนสิอยู่สิกินก็ต้องได้กันก่อนแม่นบ่ล่ะเขาก็หวังอย่างเดียวอยู่กันไปบ่รอดก็เลิกแม่นบ่ไปพัทยานี่ก็คืออย่างเดียวคือเขามาม่วนมาเที่ยวเขามาสนุกของเขามันส่ำนั้นสาวเวอร์ก็เลยอ้าวไม่บ่ได้ไปคิดซีเรียสอิหยังมึงอยากม่วนก็ม่วนมึงอยากเป็นหยังก็เป็นไป เพิ่นก็เลยแบบถ่ายรูปสาวเวอร์จ้ะถ่ายรูปสาวเวอร์ส่งไปให้แฟนสาวเวอร์เบิ่งแล้วก็ว่าอีกสองอาทิตย์ฉันสิมา สาวเวอร์ก็บ่เคยติดต่อบ่คุยกันเพราะว่าเพิ่นคุยกับหมู่เพิ่นจ้ะพอเพิ่นมาเพิ่นก็มาเว้ากับสาวเวอร์มาคุยกันไปกินข้าวนัดกันกินข้าวกับเอื้อยเพิ่นล่ะจ้ะกับพี่สาวกับแฟนเพิ่นก็ไปกินข้าวก็สานสัมพันธ์กันต่อจ้ะคุยกันต่อเพิ่นก็แนะนำได้ส่ำนั้นแม่นบ่ล่ะมักเจ้าก็มักบ่มักเจ้าก็บ่มักแม่นบ่เพิ่นก็ได้ส่ำนั้นอันนี้ก็คือว่ามันต้องไปอยู่จุดที่มันเป็นตาเด้จ้ะบ่แม่นว่าหูเจ้าอยู่บ้านฝรั่งอยู่พี่ฝรั่งมาก็ต้องลงมาหาเจ้าอยู่บ้านหรือเจ้าต้องลงมาพัทยานั่นมันก็เป็นสุดของพวกเจ้า แต่ว่าสิไผแนะนำไผมันก็คันอยากได้คือความบริสุทธิ์ใจจ้ะ หาไปหม้องที่มันเป็นตาได้ดีกว่าจ้ะแม่นบ่สาวเวอร์เว้า